<coughs> ก่อนจะไปดูคลิปนั่นเองนะครับผมก็ขอฝากร้าน Deviantshop กันด้วยนะครับก็เป็นร้านบริการเติม Robux นั่นเองนะครับแล้วก็จำหน่ายไก่ตันราคาถูกนะเฮ้ยน่าสนใจโอเค สินค้าแนะนำของทางร้านก็จะเป็นกล่องสุ่มไก่ตันนะครับเป็น วี หนึ่ง นั่นเองมีโอกาสออกสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาเพียงแค่ สิบห้า point แล้วก็กล่องสุ่มอีกรูปแบบหนึ่งก็คือกล่องสุ่มไก่ตัน วี สอง นะการันตีไก่ตันราคาเพียงแค่ เจ็ดสิบเก้า point แล้วก็กล่องสุ่ม Robux นั่นเองเฮ้ยมีด้วยเหรอเนี่ยราคาเพียงแค่ สามสิบ point นะครับก็อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะครับโอเคหลังจากที่เรารีวิวกล่องสุ่มไปแล้วนะครับเรามาดูทางด้านไก่ตันกันบ้างไก่ตันผลตื่นนะครับ สามถึงหก หมัดนั่นเองนะครับแล้วก็ผลตื่นครบทุก skill นะครับผมแล้วก็ <laughs> มีมีโอกาสลุ้นดาบโหดด้วยนะครับก็ราคาเพียงแค่ แปดสิบเก้า point นะครับก็ประมาณนี้เลยนะฮะทางร้าน Deviantshop ก็มีเพจกันด้วยนะครับก็อย่าลืมไปใช้บริการเพจด้วยนะครับหรือว่าไปเข้าเพจนะเผื่อทางร้านได้ลงข่าวต่างๆเนาะก็จะได้ไม่ได้พลาดกันนะเผื่อทางร้านแจกไก่ตันนั่นเองนะครับก็อย่าลืมมาใช้บริการร้าน Deviantshop กันด้วยเนาะโอเคครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแจกสคริปต์นะครับก็ได้เป็นสคริปต์เอ่ออะไรวะไม่รู้นะครับผมก็มันเป็นอีเวนต์นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเราต้องกดเกิดยังไงนะเป็นคนธรรมดาอ่าผมเป็นตำรวจไม่อยากเป็นตำรวจว่ะอ่ะธรรมดาก็ได้ อ่ะมาตรงนี้แล้วก็ให้ทุกคนทำการกดตัว F ขึ้นมานะครับสคริปต์นั่นแหละนะครับผมตัวรันสคริปต์นั่นแหละนะครับแล้วก็ทำการวางสคริปต์ที่ผมแจกไว้ข้างล่างเนาะมันเป็นเหรียญของเอ่อ collab กับ RB Battle นะครับแล้วก็เปิดสคริปต์ขึ้นมานะครับผมกดไปเลยนะครับตรงนี้ปึ๊บ นี่ ได้แล้วนะครับนี่คือเหรียญนะเออง่ายไหมโคตรง่ายเลยทุกคนแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยเราก็ได้เหรียญแล้วนะครับ แค่นั้นจริงๆนะครับผมมือเดี๋ยวเราไปดูแล้วกันว่ามันคือเหรียญของอะไรนั่นเองเนาะไป let's go ไปดูกันเลยเหรียญที่ผมไปรับเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นเหรียญอันนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เข้าแบบ RB Battle นั่นเองนะครับเพราะว่าแหลกมากนะครับผมก็เป็นเหรียญนี่นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับโอเคก็น่าจะมีประมาณนี้นะทุกคนก็รีบมารับกันด้วยนะครับผมโอเค